สวัสดีครับผม Hem นะครับ ผมพามาที่ไนท์บริดจ์ศรีราชานะครับ ชั้นนี้เป็นชั้นเลยจากชั้น 35 ขึ้นมาครับ เราเข้ามาที่ห้อง ทาทามิรูมห้องนี้ไปทำอะไรรู้ไหมครับ เอาไว้นั่งสมาธิสำหรับคนที่ทำงานมา หรือต้องการความสงบครับ ว่าด้านหลัง ดูนะครับเห็น ไหมครับ ด้านหลังเนี่ยของเรา เห็นภูเขานะครับ ให้ความรู้สึกที่ว่าเป็น mountain แล้วก็ด้านหน้า ตรงนี้จะมองเห็นท่าเรือนะครับ แหลมฉบัง เนี่ย นะครับ อันนี้คือท่าเรือ ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำ สวย เล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็จะมองเห็นวิวด้านโน้นนั่นเลย ที่นี่เหมาะกับ condo ซื้อไว้พักผ่อนลงทุน แล้วก็พักตากอากาศได้นะครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะพาออกมาชมนะครับ ด้านหลัง เป็น สระว่ายน้ำ นี่เลย โอ้โห เป็นจุดพักนะครับ ครับพอออกมาสระว่ายน้ำเนี่ย เราก็จะเห็นนู่นเลยครับ ถนนสุขุมวิทนะครับ วิ่งไปยังพัทยา แล้วก็มอเกษตรจะอยู่ด้านโน้น ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ แหลมฉบัง น้ำใสมากนะครับ เห็นวิวทะเลนะครับ แหลมฉบัง นู่นเลย เวลาเขามาลงสินค้ากันครับ จุดตรงนี้ก็จะเห็นวิว ยาวไปตรงนู้นเลยครับ เห็นไหมครับ สระว่ายน้ำ นี่รีสอร์ท นี่นะครับ ห้องนอน โอ้นี่ห้องนอนครับ เตียง นอนสบายเห็นไหมครับ เนี่ยพอเรานอนปุ๊บ อยากเห็นวิวครับดู เปิดม่านมา โอ้ โห เห็นวิวทะเลเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนอน มองเห็นท่าเรือแบบ ชิลอ่ะ โอ้โหบรรยากาศ เนี่ย เหมือนนอนติดทะเลเลย เห็นไหม วิวแม่งแบบ โคตรได้เลย นอน สบาย เปิดแอร์เย็น หน้าต่างเปิดได้นะ ให้ลมมันพัดแล้วก็นอน อยากให้ มาดูแล้วมาพักผ่อนครับแล้วเราจะรู้สึก ชอบที่นี่หนึ่ง ด้วย ส่วนกลางไอ้พวก facility ต่างๆครับมันได้มากสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็ การดูแลนะครับ ดูแลดีมากส่วนกลางนิติต่างๆนะครับแล้วมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมี ห้องโยคะห้อง ของคุณหนูคุณน้องด้านล่างชั้น 4 มีครบหมดเลยห้องดูหนังนะครับเข้าไปจองดูได้แล้วก็ห้องแบบเด็กเล่นก็มี แยกเป็นโซนๆเป็นห้อง ด้านหลังเป็นภูเขานะครับ อากาศที่นี่ ก็เย็นนะครับลมพัด รู้สึกสบายนะครับเหมาะกับซื้อไว้ อยู่ไว้ลงทุนไว้พักผ่อน ในบิดศรีราชาครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้อง one bed นะครับว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้เปิดประตูเข้ามานะครับเรา ประตูก็จะมีเขาเรียกตาปลาครับไปดูด้านนอกได้นะครับ นี่เลย นี่จะเป็นตู้สำหรับเก็บ เสื้อผ้านะครับแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับ มี2ชั้น เก็บเครื่องครัวนะครับแล้วก็มี ชั้นเครื่องครัวนะครับ มีตู้เย็นนะฮะอ่างล้างจาน ก็ ไมโครเวฟ เตาไฟฟ้านะฮะ เข้ามาเนี่ยด้านขวาเลย มี เครื่องซักผ้านะครับ มีกระจกอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ นี่ครับห้องน้ำนะครับ เป็นแบบระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ นี่อ่างจากุชชี่นะครับ แล้วก็มี มองเห็นไปยังห้องนอนนะครับมีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ มีฝักบัว นอนแช่อ่างได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ทะลุกันนะครับ ห้องน้ำห้องนอนนะครับและตอนนี้ ก็ออกมาห้องนอน นะครับ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีชุดให้ท่านใส่ไว้นอนนะครับ แล้วมีกระจก เนี่ยมองเห็นห้องน้ำมา ใส่ติ้งเลยครับ แต่ซื้อม่านมาใส่ได้นะ อันนี้ก็เป็นห้อง นั่งเล่นดูทีวีนะครับ แล้วก็ไปทานอาหารลุกหน่อยวันนี้ <laughs> กระเป๋าผ้าไม่ได้เก็บ อย่าไปดูนะครับแล้วก็พอเราออกมาเนี่ยปุ๊บ ตรงนี้จะมี โซฟานั่งดูทีวี อาจจัดให้นะ ลกลกลก แต่ห้องนอนก็เป็นกระจกใสนะครับ เรามองทะลุมาเลย นอนดูทีวีได้มีแอร์นะครับแอร์2ตัว แล้วก็ชั้นเก็บของ เก็บของ มีดงซีดีนะครับ นี่โอ้โหระบบเก็บเสียงไม่ได้ยินเสียงเลยนะ พอเรามองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยเห็นวิว ดูเนี่ยเห็นวิวเลย เปิดกระจก เลื่อนออกมาปั๊บ โอ้โห เห็นวิวนะครับเห็นไหมด้านนอกเสียงดังแต่ด้านในไม่ได้ยินเสียงครับ เนี่ยระเบียงกว้างมากเลย ด้านนี้มองเห็นถนนสุขุมวิทนะครับ ตัดออกไปยังมอเตอร์เวย์นะครับโอ้โหแล้วก็มองเห็นท่าเรือด้วยท่าเรือ ขนส่งสินค้านะครับท่าเรือแหลมฉบัง มองเห็น ชัดเจน วิวสวยนะ ครับเดี๋ยวเราพามาดูในห้องนะครับ อันนี้เป็นห้อง two bed แน่มีตู้เย็น กระทะที่เก็บจานนะครับแล้วก็ ไมโครเวฟเครื่องซักผ้า อ่างล้างจานนะครับที่ใส่มีดเรามีให้โต๊ะอาหารนะครับ เบียร์นี่ไม่ใช่นะครับแล้วก็เข้ามาด้านขวาเลยนี่ปุ๊บเป็นห้องน้ำนะครับ เปิดไฟปั๊บโอ้โหมีไดร์ มีอ่างล้างหน้ามีกระจกนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเราแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับก็คืออาบน้ำได้มีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ นี่ก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำน่าอาบน่านอนน่าเล่นนะครับ แล้วก็มาห้องนี้เลยห้องโถง มี2ห้องนอนนะครับ ห้องซ้ายนี่เป็นห้องใหญ่ นี่เป็นห้องโถงครับ มีโซฟานั่งเล่นนะครับอาจจะรกหน่อยไม่ได้เก็บ มีทีวีมีทีวีนะ โอ้ด้านนี้เลย นั่งดูทีวีแล้วก็จะมีวิว ตรงเนี้ยมันจะมองไปเห็นถนนสุขุมวิทเลยนะครับรถวิ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเราเห็นตึกเห็นวิวเมืองนะครับ แล้วก็วิวทะเลด้านนี้เห็นนะ มองเห็นดาแหลมฉบัง เนี่ยเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือนี้ใหญ่ อันดับหนึ่งของไทยนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่22ของโลกด้วยโหอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับ มองเห็นเรือนะครับเรือขนสินค้าเยอะแยะเลย แล้วก็ วิวสวยนะมองไปนู่น เห็นไปยังบางแสนเลยนะครับทางด้านนู้น ด้านหลังนี่เป็นเขานะครับมันมีแต่เขาไม่มีเรานะครับด้านหลังนี้ แล้วก็มีวัด เขาเรียกเขาวงพระจันทร์นะครับมีวัดอยู่ข้างบนสำหรับท่านที่จะไปตักบาตรทำบุญตื่นเช้าก็ไปได้นะครับ มาดูห้องด้านซ้ายอันนี้นะครับเป็นห้องเล็ก สำหรับมาเป็นครอบครัวหรือว่าคุณหนูคุณน้องนอนได้สำหรับเตียงเล็กนะครับ หรือว่าท่าน จะเปลี่ยนเองก็ได้สำหรับเจ้าของห้องนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมองเห็นวิวออกไป วิวภูเขาวงพระจันทร์นะครับเนี่ย Mountain สำหรับท่านที่ชอบเขาไม่ชอบเรา แล้วเราก็มีตู้เสื้อผ้าโอ้โหอลังการใหญ่มาก เก็บเสื้อผ้าได้เลยเห็นไหม มาเก็บไว้เลยห้องกระจกนะครับ แล้วก็มีระเบียง อีกด้านหนึ่งเป็นระเบียง ออกมาด้านนอกไว้นั่งจิบเหล้าจิบกาแฟตอนเช้านั่งดูวิว พระอาทิตย์ตก แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ ดูรถวิ่งนะครับ อันนี้มันเป็นวิวสองด้านเป็นห้องมุมห้องริม ห้องริมนะครับเป็น two bed นะครับ เดี๋ยวพาออกมาอีกห้องนะครับนี่ครับนี่ห้องใหญ่ห้องนอนนะครับ เข้ามาเลยปุ๊บไม่มีคนอยู่นะครับ ห้องนี้ นี่ครับเตียงขนาดใหญ่สำหรับสองคนนอนได้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มีห้องน้ำ มีกระจกนะครับ เป็นห้องแอร์ครับ ปึ๊บออกมามีระเบียงมีผ้าม่านนะครับ ครบเลย ปึ๊บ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  ดูวิวนะครับพาออกมาดูวิว เลื่อนกระจกนะครับ ออกมา ออกมา นี่ก็มีระเบียงระเบียงใหญ่มาก two bed นะครับ two bed แอร์ครับสองตัว เย็นสบาย หนาวอ่ะ อยู่ที่เนี่ย แล้วออกมารู้สึก อากาศดีครับสดชื่นนะครับเนี่ยออกมาแล้วก็เห็นภูเขา วิวด้านเดียว ซื้อไว้นะครับ ลงทุนไว้พักผ่อนได้สบายเลย มีใกล้ตลาดใกล้มหาลัยใกล้ท่าเรือ นี่เป็นจุด ไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็ทำเลดีมากนะครับ การเดินทางทุกอย่างสะดวก ออกมอเตอร์เวย์นะครับ เข้ากรุงเทพนะ เนี่ยปุ๊บ เห็นไหม โอ้โหห้องนอน นอนได้แบบ สบายอะดูเห็น ดูวิวดิ วิวทะเล ดีมาก โอ้โห ลืมให้ดูระบบประตูนะครับเนี่ยเป็น ดิจิตอล door lock ล็อกชั้นนะครับ จะต้องมีคีย์การ์ดถึงจะล็อกได้สำหรับโทรล็อกรหัสนะครับ กดรหัสปุ๊บแล้วก็ปัดรูดตรงนี้นะ มันก็จะปลดล็อกให้ แล้วผมก็มาปล่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ไปยังห้องพักนะครับ แล้วก็จะเป็นลิฟต์ เหมือนกันทุกชั้นนะครับ เป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็ออกมายังลิฟต์นะครับ ลิฟต์เรามี3ตัวนะครับ3ตัวด้วยกัน เป็นระบบล็อกชั้นนะครับ แล้วก็มี เลยมาครับ ตรงนี้เป็นชั้น 4 มีสระว่ายน้ำครับสำหรับเด็กคุณหนูคุณน้องเล่นได้ มีสนามกอล์ฟด้วยเป็นตัว